สวัสดีครับ วันนี้พามาชมที่สยามเนรมิตนะครับ เป็นบรรยากาศการโชว์การแสดงวัฒนธรรม ภาคพื้นบ้านสี่ภาคนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพา ไปชมบรรยากาศการแสดงหรือว่าภายในของสยามเนรมิตนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง จุดแรกเดี๋ยวเราพาไปรับตั๋วที่ทางเข้าจุดรับบัตรนะครับ อันดับแรกนะครับ เราทำการจองเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมารับตั๋วที่จุดรับตั๋วของทางสยามเนรมิตนะครับ มารับเป็น voucher gift voucher ตั๋วการแสดงนะครับ ก่อนเข้าชม ทางสยามเนรมิตออกตั๋วให้เราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในนะครับ ตรงทางเข้า อันนี้ก็จะเป็นตั๋วการแสดงวันนี้เราจะมีมาทานข้าวด้วย มาชมการแสดงด้วย มาครับ เดี๋ยวเดินตามผมมานะครับ หลังจากเราเช็คอินเสร็จแล้วเราก็จะเข้ามาบรรยากาศภายในนะครับ บรรยากาศภายในก็จะมีพี่ๆมารอต้อนรับนะครับ แต่งชุดแบบชุดไทยน่ารักน่ารัก น่ารัก อันนี้จะเป็นชุดพื้นเมืองชาวภาคเหนือนะครับ เราก็จะมาดูบรรยากาศภายในฝั่งโน้น ก็จะเป็นพญานาคเสร็จแล้วอันนี้ก็จะเป็นน้องช้างมารอต้อนรับอยู่โซนด้านในภายในสยามเนรมิตครับ ฝั่งโน้นก็จะมีมวยนะครับ ถ้าสนใจแบบพาน้องๆไปเล่น วันนี้ผมพามาเจอกับ พี่ไอซ์ใช่ไหมครับ
ครับผมไว้ฮะ
คุณไอซ์ใช่ไหมครับ เป็น senior sales ของสยามเนรมิตครับ เดี๋ยววันนี้จะให้พี่ไอซ์พาเดินชมบรรยากาศข้างในนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างแนะนำสถานที่ได้เลยครับ
ครับผม
ครับผม
สิ่งแรกนะครับคือผมจะอยากแนะนำในส่วนของschedule ของสยามนิรมิตก่อนนะครับของเราเปิดทุกวันยกเว้นวันอังคารนะครับเปิดตั้งแต่5โมงครึ่งนะครับแต่ว่ากิจกรรมเราเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเดินบ้านไทยนะครับตรงนี้เรามาสัมผัสบ้านไทยบ้านไทยของเราแบ่งออกเป็น4ภาคกันนะครับตั้งแต่ภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานและภาคใต้มาสยามนิรมิตที่เดียวครับนักท่องเที่ยวรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับประเทศไทย แล้วอีกหนึ่งอย่างครับก็คือในส่วนของบ้านไทยนะครับบ้านไทยของเรามีอายุมากกว่า100ปีฮะซึ่งเป็นบ้านจริงทั้งหมดเราไม่ได้เฟกขึ้น
ครับผม
นะครับยังไงอยากให้มาลองสัมผัสแล้วก็เปิดประสบการณ์ในการที่มาเที่ยวสยามนิรมิตครับแล้วก็ไฮไลท์ของเราอยู่ในนี้ครับ
ครับผม
ครับผม ครับผม มาถึงสยามนิรมิตแล้วนะครับในบ้านไทยนะครับสิ่งแรกที่จะต้องเจอก็คือน้องควายที่มาต้อนรับทุกคนอยู่ตรงนี้ครับสามารถที่จะให้อาหารน้องควายได้นะครับ ขอนอน เชิญครับ
อันนี้น้องจะเป็นแม่กับลูกกันนะครับ น้องเกิดที่นี่โดยตรงเลยที่สยามเนรมิต อ่ะคุณแม่
ในส่วนของสัตว์เลี้ยงครับเราดูแลสัตว์เลี้ยงดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นควาย2ตัวนี้ก็ดีหรือว่าในส่วนของน้องช้างครับว่าตอนนี้เรา เข้าจะบอกว่าเรา concern ในส่วนของ Animal Welfare ครับช้างของเราจะไม่ได้มีการโชว์นะครับมีแค่มาต้อนรับแล้วก็ให้อาหารเท่านั้นห้ามขี่นะครับไม่ขี่ไม่มีการทำร้ายสัตว์อย่างนี้ดีกว่าครับมีแค่ต้อนรับอย่างเดียวแล้วก็ให้อาหาร
ต้อนรับและถ่ายรูปอย่างเดียว
ใช่ถูกต้องครับ ครับ
เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าครับ
เชิญครับ ของเราครับอันนี้ก็จะมีราคาเล็กๆน้อยๆครับแต่ร่วมสนุกกับเราได้นะครับเดี๋ยวยังไงอยากให้ลองปลาในส่วนของสาวน้อยตกน้ำดู
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวให้น้องเขาขึ้นไปกัน
อันนี้กิจกรรมเล็กๆน้อยๆอยู่โซนด้านในนะครับ
ลองดูได้ครับ ตรงนี้เลยครับเดี๋ยวพี่ปาให้โดน อันสีแดงๆนี้นะครับ
<laughs> อันนี้จะเปียกไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยววันนี้มาแกล้งพี่เขานะ
อุ้ย
<laughs>
<laughs> ยินดีต้อนรับครับสู่บ้านไทยบ้านไทยหลังแรกนะครับเป็นบ้านไทยภาคกลางนะครับบ้านไทยภาคกลางของเราแบ่งเป็นสองหลังก็คือบ้านไทยภาคกลางหน้าแล้งแล้วบ้านไทยภาคกลางหน้าน้ำจะอยู่ตรงบริเวณตรงกลางนะครับซึ่งหน้าแล้ง น้ำเราไม่ท่วมใช่ไหมครับเรามีใต้ถุนบ้าน ในการทำกิจกรรมต่างๆอยากให้ดูตรงนี้ฮะ
เดี๋ยวเดินตามชมมาด้านในได้เลยนะครับ
เรามีการ demonstration ในการทำในส่วนของข้าวมาโบราณฮะอันนี้อยากให้ลองชิมดูนะครับเราฝัดข้าวกันตรงนี้เลยเราต้มข้าวกันตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มาคั่วข้าวตรงนี้ครับผม ตรงนี้หาทานข้างนอกไม่มีแล้วนะครับ
หอม หอมมาก
ครับ หนึ่งคำเลยฮะ เดี๋ยวขอนั่งเรือหน่อย
หอมกะทิ
หอมมะพร้าวใช่หอมมะพร้าวครับ
ใช่ ข้าวเม่า
ข้าวมาโบราณครับข้าวมาโบราณ เดี๋ยวพาไปนั่งเรือฮะ พาไปนั่งเรือ อีกหนึ่งไฮไลท์ของเราฮะคือการนั่งเรือฮะ ชมบรรยากาศบ้านไทย อยากจะเข้ามาตรงนี้ครับแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนเข้ามารู้สึกว่าเป็นการบีบบังคับในการช้อปปิ้งมากเกินไป อยากให้เข้ามาแล้วรู้สึกทุกคน feel free ฮะอยากเข้ามารู้สึกสบายใจอยากรู้สึกสบายๆแล้วก็ได้เสพบรรยากาศบ้านไทยจริงๆนะครับ
ภัตตาคารจะเปิดเวลา 17:30 น.นะครับ เปิดให้ทานอาหาร ชั้นอาหารก็จะเดินขึ้นไปชั้น 2 อยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปทานอาหารก่อนไปดูบรรยากาศอาหารที่สยามเนรมิตว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเหมือน feel ร้านอาหาร
เดี๋ยวรบกวนไปที่โต๊ะก่อนนะครับ
ครับผม อันนี้ก็จะเป็นโซนด้านในของภัตตาคารอาหารนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศเมนูนะครับว่ามีอะไรบ้าง สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนด้านในของภัตตาคารอาหารนะครับจะมีเมนูหลายอย่างมากเลยครับ จะมีก๋วยเตี๋ยวมีขนมปัง มีส้มตำไทยด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูรายอาหารเมนูต่างๆนะครับว่ามีรายอาหารอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นซุปผักอิตาเลียน อันนี้ก็จะเป็น ผัดเปรี้ยวหวานไก่ อันนี้น่ากินอันนี้ก็จะเป็นส้มสลัด สเน็กไก่อบซอส ดูด้านหน้ากัน อันนี้จะเป็นซุ้มผัดไทย อันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา อันนี้ก็จะเป็นซุ้มอาหารเจเป็นตำไทย ตอนนี้เป็นเวลา 19:45 น.บริเวณตรงนี้จะเป็นบริเวณโชว์ prelim โชว์นะครับเป็นโชว์แบบ เรียกน้ำย่อยเล็กๆน้อยๆก่อนเข้าไปชมโชว์ในโรงละคร เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวเราพาชมบรรยากาศโชว์บริเวณตรงนี้นะครับเป็นลานชมแบบ prelim เล็กๆออเดิร์ฟก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูชมโชว์ด้านในโอเคครับ ตอนนี้ถึงเวลาได้เข้าไปชมโชว์แล้วนะครับ โชว์ประมาณ 2 ทุ่ม 30 นาที แต่ตอนนี้เราจะกำลังจะเตรียมตัวเข้าไปด้านใน ก่อนด้านในจะงด ถ่ายรูปนำอาหารสูบบุหรี่ มันจะมีจุดรับฝากของอยู่บริเวณด้านในครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวจะเข้าไปชมโชว์แล้วนะครับ จบแล้วครับกับโชว์สยามเนรมิตนะครับ เป็นโชว์วัฒนธรรม4ภาคนะครับ มีภาคเหนือภาคกลางอีสานใต้ แสงสีเสียงโอเคเลยครับ กับการโชว์ครั้งนี้ เป็นโชว์แบบเอฟเฟกต์ไม่แรงมากเหมาะสำหรับเด็กเด็กสามารถเข้าชมได้ แล้วก็เอฟเฟกต์ตื่นตาตื่นใจโอเคดีครับ กระเป๋าสามารถนำเข้าได้ โทรศัพท์มือถือเอาเข้าไปได้ครับ ยกเว้นแท็บเล็ตกับกล้องถ่ายรูปอันใหญ่งดนำเข้า โทรศัพท์มือถือเอาเข้าได้ครับ แต่ก็งดถ่ายภาพได้เหมือนกัน ไม่สามารถถ่ายภาพได้ โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้ติดตามชม คลิปต่อไปว่าเราจะพาไปชมโชว์การแสดง โชว์ไหนแบบไหน เดี๋ยวค่อยติดตามชมอีกทีนะครับ บ๊ายบายครับ ลาก่อนละครับ สวัสดีครับ